ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
นี่ถูกร้านแน่นอนมาร้านนี้ครับเจ๊น้อยสังเกตกะละมังสีแดงเอาไว้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเจ๊น้อย
ใช้กล้วยค่ะ
ใช่กล้วยเอ๊ะ
ค่ะ
มันใช่กล้วยเหรอ
กล้วย
ภาษาจีนเรียกใช่กล้วยคนไทยเรียกกุ้ยช่ายใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ใบเท่าไหร่ครับ
ใบละ8 บาทค่ะ
8 บาททุกชิ้นทุกไส้เจ๊ครับวันนี้ผมมีแบงค์20มา
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้เป็นเงินทอนมานับกันหน่อยไหม
ได้ค่ะ
ช่วง World Gas นับแบงค์แจกโชค
ไปแล้ว10 วินาทีผ่านไปแล้วครับ15 วินาที20 วินาทีผ่านแล้วครับ หมดเวลาทั้งหมดกี่ใบครับ
55 ใบ
มาดูกัน1 2 3 50 ใบ50 ใบไปแล้วนะฮะมาดู55ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 60 ใบเกินมา5 ใบเพราะฉะนั้นไม่ได้นะครับอยากชิมกุ้ยช่ายถังแดงตัวจริงเจ๊น้อยของเรามาได้ที่
หน้าสิริรามานี่ค่ะ
วันนี้มอบให้ไปเลยนะครับตุ๊กตาน้องเติมสุขไว้ใส่ทิชชู่ปลอบใจจากเวิลด์แก๊สนะครับ
ร้านไหนบ้านไหนมีถังหรือเปลี่ยนมาใช้ World Gas แจ้งเรามาตามที่อยู่นี้เราจะไปให้คุณเล่นเกมนับแบงค์ถึงหน้าบ้าน สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
พี่โอครับรบกวนถามหน่อยร้านชิบะชามยักษ์นะครับเขาบอกว่าอยู่แถวเนี้ยเพชรบุรีสุขุมวิทอยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะ
อยู่สุขุมวิท39 นะครับ
เหรอฮะ
ทะลุซอยพร้อมพงษ์ไปก็ถึงเลยครับ
อ๋อสุขุมวิท39เองคุณผู้ชมครับถ้างั้นเดี๋ยวเรานี่ไปดูกันเลยว่าอร่อยชามยักษ์ขนาดไหนแต่ตอนนี้ให้รางวัลค่าบอกทางจากเวิลด์แก๊สก่อน 1,000 บาทครับ
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
คุณผู้ชมครับมาถึงแล้วร้านนี้นะครับอยู่สุขุมวิท39นะครับผมเดินทางไปแล้วชื่อว่าชิบะแชมป์และตอนนี้ก็อยู่กับน้องมี่นะครับคนดูแลร้านนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องมี่ครับร้านนี้นี่เปิดมานานยัง
เปิดมาได้1 ปีแล้วค่ะ
1 ปีแล้วนะฮะสไตล์แบบนี้เรียกว่าอะไรฮะ
อิซากายะค่ะ
อิซากายะนะครับอย่างที่นี่ชื่อว่า
ค่ะ ชิบะแชมป์ค่ะ
ชิบะแชมป์ก็เป็นสไตล์อิซากายะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถามนิดนึงเถอะที่นู่นนะก็เป็นถ้วยเล็กๆมีผักมีโน่นมีนี่มียากิโทริอะไรมีเหมือนกันไหม
มีเหมือนกันหมดเลยค่ะมีตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงไซส์ยักษ์ค่ะที่นี่
เหรอฮะ อ๋อแล้วเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นราคาที่ 39 บาทค่ะ
39 บาทแล้วแพงสุด
ค่ะ 999 บาทค่ะ
999 บาทนี้เป็นแบบไหนฮะ
เป็นแบบจานยักษ์อะค่ะ คือเป็นซาชิมิจานยักษ์
แล้วแบบเหมารวมมีไหมฮะ
แบบเหมารวมมีค่ะเริ่มต้นที่
เป็นยังไงฮะ
800 บาทนะคะ คือถ้าเกิดลูกค้ามาคือเราก็จะมีเป็นเซตสำหรับลูกค้าต่อ1ท่าน 800 บาทนะคะคือดื่มได้ไม่อั้นภายในเวลา
อ๋อ
2 ชั่วโมงค่ะ
เห็นบอกมีจานยักษ์ด้วย
ใช่ค่ะ มีเป็นจานยักษ์ค่ะ
มีอะไรบ้างฮะ
มีไก่ทอดจานยักษ์ ยากิโซบะจานยักษ์นะคะ แล้วก็เอดามามิจานยักษ์นะคะ แล้วก็สลัดหัวไชเท้าจานยักษ์ค่ะ แล้วก็ซาชิมิจานยักษ์ค่ะ
แต่ข้อแนะนำอันหนึ่งก็คือว่าอย่ามาคนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ อย่ามาคนเดียวค่ะ ต้องมา 5 คนขึ้นไปนะคะ
คือที่บอกไม่ให้มาคนเดียวเพราะว่าคนเดียวเนี่ยกินหมดไหมไม่เคยมีใคร
ไม่เคยมีใครทานหมดค่ะ
ทีนี้ถามราคาก่อนอย่างสมมติไก่จานยักษ์เนี่ยสงสัยจานหนึ่งคงแพงสัก
ค่ะ
2,000 ได้ไหม
ไม่ถึงค่ะ ที่นี่เพียงแค่ 399 บาทค่ะ ใช่ค่ะ
399 ร้านนี้อยู่ตรงไหนครับ
ร้านนี้อยู่ที่สุขุมวิท 39 นะคะ โครงการเดอะแมนเนอร์นะคะ อยู่หน้าร้านจะมีหอไอเฟลอยู่หน้าร้านนะคะ คือเข้าใจง่ายคือจะมีโคมไฟแล้วร้านใช่ค่ะ
ของไฟ สีนะฮะ คุณผู้ชมลองสั่งดูแล้วกันนี่399แล้วผมก็เอานี่หมูจานเล็กมาเทียบให้ดูว่ามันใหญ่ยักษ์ขนาดไหนดูเอาก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าเวลามาทานนะไม่ใช่แต่สั่งแต่399นะก็มีกับข้าวอย่างอื่นอีกเยอะแยะหมดเลยนะครับราคาตั้งแต่39 บาทขึ้นไปมีแบบนี้นะครับจานยักษ์ที่นี่7เมนูแล้วก็มีจานเล็กๆเป็นกับแกล้มต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะโอ้โหอันนี้เขาเรียกยากิโซบะนะ ไก่คาราเกะ <laughs> เอานี่ก่อนแล้วกันลองชิมขอชิมเป็นพิธีนะเพราะให้กินหมดคงไม่ไหวอะแต่ถ้าเกิดหิวหิวมานะสั่งจานนี้เลย5คนคุ้มแน่ ใหญ่แต่อร่อยนะรสชาติเข้มข้นเส้นก็เหนียวหนึบอร่อยเลยผมจะกินตรงไหนของเรือก่อนดีเนี่ยกลัวหยิบชิ้นล่างเดี๋ยวเรือก็จะถล่มอยากจะถามน้องมี่จังเลยว่าแล้วทางร้านจะได้กำไรเหรอเนี่ย อร่อยอร่อยไก่ก็มีรสชาติไม่ต้องมีซอสเซิร์ชก็ได้นะ ปิดท้าย น้ำยังยักษ์เลยมีทั้งน้ำพีชน้ำท้อโซดาเมลอนสั่งเอาแล้วกัน กินหมดเนี่ยเป็นยักษ์แน่ เป็นไงครับคุณผู้ชมใหญ่ยักษ์ขนาดนี้399 บาทเท่านั้นเองลองแวะมาพิสูจน์ด้วยตัวเองก็แล้วกันนะครับวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็เวิร์กแก๊สนะครับมอบให้กับพ่อครัวสุดหล่อของเราจากประเทศญี่ปุ่นเลยแล้วก็มีถังแก๊สนะครับ1ถังบรรจุน้ำแก๊สจากเวิร์กแก๊สอีก15 กิโลนะครับก็เรียกได้ว่าให้ฟรีไปเลย1ถังไว้ทำอาหารญี่ปุ่นอร่อยๆนะครับและอย่าลืมแวะมานะครับมาชิมจานยักษ์หรือเรียกว่า
โอบากะ
โอบากะโอบากะ ร่วมสนับสนุนโดยกะทิผงชาวเกาะอยู่ใกล้ตัวคู่ครัวพร้อมอร่อยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ช่วงโชควิ่งชนผลโอมตันปี57จัดเต็มแจกทะลุล้าน แม่มอเตอร์ไซค์ของพี่ ราคาก็หลายหมื่นบาทคุณผู้ชมครับวันนี้ไม่ได้มารับจ็อบเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ว่าจะมารับผู้โชคดีโชควิ่งชนคนโอโมตันปีที่แล้วครับที่ได้มอเตอร์ไซค์คันนี้เห็นบอกว่าจะไปตลาดแต่ลูกสาวไม่อยู่อ้าวมาพอดีเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่คุณป้าวราพร
ค่ะ
ที่ขายซาลาเปาเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> แล้วลูกสาวพูดถึงรถคันนี้ไงมั่งอะ
ขี่ดี ประหยัดน้ำมัน โบตันให้มา
โอ้เหรอ
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะพาป้าไปตลาดนะแล้วก็เห็นบอกว่าป้าใจดีจะเลี้ยงข้าวใช่ไหม
เลี้ยงแน่นอน อย่ากินจุนักนะ
โอ้ไม่เป็นไรแค่ 4-5 จานเท่านั้นแหละ แต่ว่าป้าใจดีอย่างนี้นะผมก็มีข่าวดีมาบอกด้วยปีนี้นะครับโชควิ่งชนคนโอมตันปี57เนี่ยเขาแจกปีแล้วแจกเป็นล้านใช่ไหมปีนี้แจกทะลุล้านแจกทั้งมอเตอร์ไซค์รถยนต์เดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกแต่ป้าใจดีอย่างนี้นะผมอุ่นเครื่องให้ก่อนเลยนี่
ค่ะ
เอาไปเลยครับคุณป้า
ขอบคุณมากค่ะ
มอบให้ก่อนขึ้นรถไปแหมซื้อกับข้าวเราชอบ
ขออนุญาตก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกนะจ๊ะถ้าซื้อกับระเบิดแล้วยุ่งเลย
สนับสนุนโดยโชควิ่งชนคนโอมตันปี 57 จัดเต็มแจกทะลุล้าน